คุณหมอคือทะลุมิติมากค่ะ เปรยให้กับคนฟังนิดนึงค่ะว่าคอนโดห้องนั้นเนี่ยยิวอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณหมอ
จบอยู่ที่ประมาณ 8.5% ครับ
โอ้
ปล่อยใน 55,000 แล้วก็สัญญา
สุดยอด
2 ปี
สัญญา2 ปีด้วย สวัสดีค่ะคุณหมออาร์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอิง
แล้วก็สวัสดีแฟนเพจด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเทคนิคการลงทุนนะคะทำยังไงให้สามารถปล่อยเช่าไม่ว่าจะเป็นบ้านแล้วก็เป็นคอนโดด้วยแล้วแบบได้ข่าวว่าคุณหมอเนี่ยคือสามารถลงทุนปล่อยเช่าได้ยิวระดับ 10% เลย
ครับผม
เราจะมาสัมภาษณ์เทคนิคนะคะให้คุณหมอช่วยแชร์ประสบการณ์แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวคุณหมอก่อนนะคุณหมออาร์ม
ใช่ครับ
เจ้าของ Be Proud Clinic นะเป็นศัลยแพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านการทำเขาเรียกว่าปากกระจับนะคะ
ปากกระจับครับเป็นปากกระจับเราใช้ชื่อว่าปากกระจับปีกนางฟ้าครับเพราะว่าตั้งใจว่าทำออกมาแล้วเนี่ยทุกคนที่ทำเนี่ยจะสวยออกมาเหมือนนางฟ้าเลยนะคะก็จริงๆคลินิกผมเนี่ยมีบริการหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมบนใบหน้าไม่ว่าจะเป็นทำปากตาสองชั้นเสริมจมูกแล้วก็เสริมคางครับรวมถึงพวกฟิลเลอร์โบท็อกซ์เราก็มีด้วยเช่นกัน
แต่วันนี้เนี่ยหัวข้อที่น่าสนใจจะถามคุณหมอเรื่องของคุณหมอทำยังไงอะในสภาวะที่ตลาดแบบยิ่งพุ่งหลังจากโควิดแบบนี้นะหลายคนเนี่ยเอื้อมมากกับการปล่อยเช่าบ้านปล่อยเช่าคอนโด
ครับ อ่า
เพราะว่าค่าเช่าเนี่ยบางครั้งยังไม่พอค่าผ่อนเลยแต่คุณหมอคือทะลุมิติมากค่ะเดี๋ยวช่วยแชร์ประสบการณ์กับแฟนเพจนิดนึงค่ะ
ครับ ความตั้งใจก็คือเราอะเคยอยู่คอนโดมาก่อนแล้วเราอยู่กับภรรยาอยู่กับลูกมาประมาณสัก4 ปีทีนี้ครอบครัวเราขยายใช่ไหมเราก็เลยย้ายมาอยู่บ้านอยู่บ้านเราก็กะจะปล่อยเช่าแหละแต่สภาพตอนที่เราย้ายออกเนี่ยคือแม่งดูไม่ได้เลย
อืม
มันดูไม่ได้เลยคือเราก็คิดว่าถ้าปล่อยเช่าเนี่ยเต็มที่น่าจะประมาณเดือนละประมาณ 40,000 ซึ่งยิวอะแค่ 5% หรือ 4% ด้วยซ้ำ
แต่จริงๆ 5% นี่ก็ถือว่า above average แล้วนะเดี๋ยวนี้ในเมืองนี่โอ้โห 3% นี่ก็ขนลุกแล้ว
ใช่ใช่ฮะ ใช่ฮะ แต่คือเราส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบแบบ value added อยู่แล้วคืองั้นเราตัดใจแบบลอง
ค่ะ
renovate ทั้งหมดเลยพอเราทำเสร็จเนี่ยตอนแรกก็ยังรู้สึกว่ามันยังโล่งไปมันไม่สวยก็เลยจ้างทีมมาจัด
ค่ะ
prop ครับ
ค่ะ
แล้วก็จ้างเขาถ่ายรูปมันกลายเป็นว่าสิ่งที่ทำให้คอนโดผมเนี่ยก็คือรูปที่เรา
อืม
present ให้กับคนดู
ค่ะ
พอเราไปลงโซเชียลมีเดียมันจะมีพวกกลุ่มคอนโด exchange ใช่ไหมฮะพอลงปุ๊บเนี่ยไม่เกิน
อืม
24 ชั่วโมงเนี่ยคนทักมาหาผมเยอะมากเรียกได้ว่าพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยเราเลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาเจ้าไหนมาเช่า
อ่า
ยิ่งตอนเขาเข้ามาดูคอนโดใช่ไหมผมก็จะวางอโรมาไว้ในห้อง
ค่ะ
ตั้งใจว่าพอเปิดประตูเข้ามาแล้วมันหอมมีกลิ่นสวยแล้วที่สำคัญคือรูปกับของจริงเนี่ยต้องตรงกัน
ค่ะ ก็คือให้ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเอาให้ครบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ภาพสวยตรงปก
ใช่เลยครับ
โดดเด่น stand out กว่าคนอื่นๆ
ใช่ฮะ
เปรยให้กับคนฟังนิดนึงค่ะว่าคอนโดห้องนั้นเนี่ยยิวอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณหมอ
จบอยู่ที่ประมาณ 8.5% ครับ
นอกจากยิวได้สูงกว่าแล้วก็ยังสามารถเลือกผู้เช่าแบบ
ใช่ใช่ครับ
สวยๆคนเก่งเนี่ยก็คือจะต้องไม่ใช่แค่อันเดียวถูกไหม
อ่าใช่
การประสบความสำเร็จถ้าครั้งเดียวอาจจะเรียกว่าฟลุก
อ่า
แต่มีต่อเนื่องยังมีเรื่องของบ้านอีก
ใช่ครับก็ไม่อยากจะลงเงินสูงมากไงก็เลยเลือกที่เป็นทาวน์โฮมก่อนทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นความฟลุกมากกว่าคือผมแบบระหว่างที่ผมรอ built-in บ้านใช่ไหมผมก็เลยไปเช่าบ้านแถวโซนรามสองมันก็มีโครงการข้างๆกำลังทำทาวน์โฮมอยู่ผมก็แบบด้อมๆมองๆไปดูโชคดีไปเจอกับ VP ที่นั่นซึ่งตอนนั้นมันใกล้เสร็จแล้วเขาก็เลยพาเข้าไปเดินดูข้างใน
อืม
ทำให้เราได้มีโอกาสเลือกตัวของทาวน์โฮมที่อยู่ด้านหน้าโครงการ
ค่ะ
ติดถนน main 16 เมตรมันตำแหน่งมันดีมากก็ใช้คอนเซปต์เดิมครับก็คือ แต่งแล้วก็วาง prop ให้สวย อันนี้จะเป็นแนวแบบคาเฟ่เกาหลีอ่ะอันเดิมจะเป็นครัวแบบครัวค่อนข้างครัวปิดใช่ไหมผมเปิดเลยแล้วทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์คือคนเข้ามาก็จะชอบเพราะว่าเอาจริงๆคนต่างชาติเนี่ยเขามองที่ครัวก่อนเวลาเข้ามาเช่าบ้านเช่าคอนโดเนี่ยเขาจะดูครัวก่อนว่าครัวเนี่ย
อืม
work ไหมครัวเนี่ยสวยไหมใช่อันนี้
อันนี้ key แพง
key สำคัญมากยิวแถวๆนั้นเนี่ยจริงๆประมาณ
คีย์แพงอัน
40,000ถึง35,000ต่อเดือนก็ถือว่าเยอะนะฮะ
อืม
สำหรับทาวน์โฮมที่ซื้อมาราคาประมาณ5ล้านบาท
ค่ะ
แต่ห้องนั้นเนี่ยผมปล่อยได้55,000
โอ้
ปล่อยได้ 55,000แล้วก็สัญญา2ปี
สุดยอด สัญญา2 ปีด้วยแล้ววันแรกที่คุณหมอทำเนี่ยอยากทราบว่าคุณหมอมีการทำการบ้านไหมว่าอุ๊ยมันต้องเป็นผู้เช่าต่างชาติแน่ๆเลย
แน่นอนคือเรามองแบบนั้นคือเรามองว่าแถวนั้น expat เยอะมาก
อืม
แล้วก็มีโรงงานแถวนิคมคือแถวบางนามันก็จะมีพวกอมตะนครอะไรพวกนี้ซึ่งก็จะมีคนแบบเกาหลีคนจีนหรือแม้กระทั่งคนต่างประเทศอ่ะมาอยู่เยอะมากผู้เช่าของผมเนี่ยก็อย่างคอนโดก็จะเป็นคนจีนใช่ไหมอันนี้เป็นคนเกาหลีใช่เรามองอย่างนั้นอยู่แล้วเรามองคนต่างชาติอยู่แล้ว
แสดงว่ามองขาดตั้งแต่วันแรกเลยแล้วบ้านเนี่ยที่ซื้อมาคือตั้งใจที่จะปล่อยเช่าด้วย
ใช่ ใช่
ค่า renovate หมดไปเท่าไหร่คะ
ถ้าตรงทาวน์โฮมเนี่ยจะราคาสูงหน่อยเพราะว่าผมแบบเหมือนกับอันแรกเนาะแล้วก็แบบจัดเต็มนะครับประมาณ750,000
อืม 750,000นี่คือ2ชั้นอู้จัดเต็มนะ750,000
750,000โอ้เยอะอยู่อย่างนึงที่ผมตั้งคอนเซ็ปต์คือแต่งให้คนเช่าเนี่ย
อืม
สวยกว่าเราอยู่เอง
โอ้ยสวยกว่าให้เราอยู่เองด้วยนะ
ใช่
คุณหมอมีที่ไหนไหมคะเดี๋ยวจะขอไปเช่า <laughs> บางคนเนี่ยคิดแบบมุมกลับกับคุณหมอนะบางคนบอกหุ้ยพวกค่าแบบ
อืม
prop อะไรพวกนี้อย่าไปลงเยอะเลยเดี๋ยวลงเยอะไปนะเดี๋ยวห้องก็พัง
อืม อ่า
อ่ะคุณหมอคิดเรื่องอย่างนี้ยังไงคะ
อ้าวห้องพังเราก็มีประกันเราก็มีเงินจำเราก็หักได้แค่นั้นแล้วผมคิดว่าเวลาต้องมา
อืม อืม
renovate ใหม่เนี่ย cost มันไม่ได้เกินแบบเงินที่เขามาจำหรอกส่วนใหญ่นะหรือถ้าจะให้ดีก็คือต้องเลือกลูกบ้านดีๆด้วยอย่างผมเนี่ยก็จะไม่เลือกลูกบ้านที่แบบมีหมามีสัตว์เลี้ยงอันนี้ไม่เอาเลยเพราะว่าถ้ามาเนี่ยคือบ้านโทรมแน่นอนหรือถึงแม้บ้านไม่โทรมก็จะมีกลิ่นและกลิ่นมันจะติดเพราะฉะนั้นจะพยายามเลือกลูกบ้านที่แบบไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงอยู่หรือถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็ต้องอยู่แบบดีโคตรๆอ่ะถึงจะเอา
อืม อือฮึจะมีลงในสัญญาเลยเรียบร้อยเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องละเอียดนิดนึง
คือเราอย่าทำตลาดเหมือนกับว่าให้ผู้เช่าเลือกเราแต่เราจะเป็นคนเลือกผู้เช่าเป็นหลักมากกว่าเพราะถ้าผู้เช่าเลือกเราสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปแข่งคนอื่น
อืม
เราไม่ต้องแข่งกับใครครับเขาจะไปแข่งกันเองในการ
อืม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 เขาต้องมาแย่งเราใช่ไหม
ที่จะแบบจะเอาห้องเราใช่ถูกต้องอันนี้เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะเหมือนผู้หญิงที่สวยต้องให้ผู้ชายมารุมจีบห่ลักการเดียวกันกับห้องของคุณหมอ
ใช ค่ะ <coughs> ใช่ค่ะ <coughs> ใช่เลยค่ะเหมือนคุณเอิญนี่แหละค่ะ
<laughs> วันนี้สวยได้ก็ต้องเพราะ Be Proud Clinic นะคะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันภายหลัง
โอ้ย love เลยค่ะ
แล้วมาให้คุณหมอยงนิดนึงค่ะ
ยินดี
จากการที่คุณหมอก็ไปเรียนทั้ง Real Estate Developer แล้วก็คอร์สก่อสร้าง100 ล้าน มันสัมพันธ์ยังไงกับสิ่งที่คุณหมอทำคะ
อือฮึ คือสิ่งที่ผมได้จากคอร์สคุณเอิงสิ่งที่ผมชอบมากก็คือเรื่องของ connection การที่ผมแต่งคอนโดได้แบบนี้ทาวน์โฮมได้แบบนี้คือผมมี interior มีคนจัด prop เหมือนเราได้ connection ต่อๆกันมา
เนื่องมาจากว่าสิ่งที่คุณหมอเรียนเนี่ยคือคุณหมอเรียนด้านการไปเป็นนักพัฒนาอสังหาที่สร้างบ้านขาย
ใช่ ใช่
สิ่งที่คุณหมอเรียนไปมันเลยอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณหมอทำ
ใช่ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังอยู่ในสาขาของอสังหาริมทรัพย์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการดูทำเลหรืออะไรก็ตามเนาะ
ใช่ เรียนเลยครับไม่ต้องรอแค่นั้นแหละครับ
โอ้ยสุดยอดค่ะ
เรียนเลยครับไม่ต้องรอคอร์สดีจริงแล้วที่สำคัญคือ
อ่า
Speaker แต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
อีกคำถามหนึ่งอยากจะถามคุณหมอเพิ่มเติมนะคะ เรื่องว่าเป็นคุณหมอเนี่ย busy มากเลยเนี่ยมาตั้งแต่มาที่นี่นะยังไม่เคยเห็นคุณหมอได้นั่งนั่งนิ่งๆเลยเนี่ยอยากจะสอบถามเรื่องว่า ทำยังไงถึงจะบริหารเวลาได้ เพราะว่าอาชีพหมอเนี่ยบางคนก็มองว่าเอ้ยมันก็มั่นคงแล้วทำไมต้องมาทำอสังหาเพิ่ม
ที่เขาต้อง busy เพราะว่าเขาอยากจะให้มันจบภายในไม่เกิน
ค่ะ
5-10 ปีแล้วเขาจะได้ว่าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเองก็อยากจะบริหารความเสี่ยงด้วย คือเรา busy ใช่ไหมเราผ่าจนแบบเต็มที่เนี่ยสุดท้ายเราอยู่ดีเราผ่าไม่ได้มือเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยรายได้ไม่มีเลยนะ
อืม
หายเลย เราก็เลยต้องมองว่าเฮ้ยเราต้องมีหลายขาแล้ว
เทคนิคการเลือกทำเลค่ะ
อ่า
ให้คุณหมอแชร์นิดนึงค่ะว่าคุณหมอเลือกทำเลยังไงบ้างคะ
ผมจะรู้จักกับเป็นเหมือน marketing ของหลาย ๆ โครงการเราก็จะรู้แล้วว่าเขาก็จะเป็นคนบอกเองว่าทำเลโซนไหนที่ควรจะลงทุน ซึ่งผมมามองอยู่แค่ 2ทำเลเท่านั้น
ค่ะ
โซนแรกก็คือบางนาลงได้หมดเลยนะตั้งแต่กม7กม5เนี่ยลงเลย แต่ทำเลที่ผมคิดว่าอันเนี้ยลงได้ราคาดีแล้วก็อนาคตไปไกลก็คือกรุงเทพกรีฑา
ทำเลสุดฮอต
เรามองจาก based on ใกล้สนามบินเป็นหลักก่อน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของแบบห้างใหญ่ ๆ โรงเรียนนานาชาติ
นี่คือเทคนิคดีๆในการเลือกทำเลซึ่งเป็นอีกหนึ่ง key player อีกแล้วโอ้ไม่ใช่ที่นี่นี่คือคุณหมอก็ไม่เคยไปพูดที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าตกผลึกความคิดด้วยตัวเอง
ค่ะ
จากการที่เราได้ไปฟังคนอื่นมาเยอะคุยกับคนอื่นมาเยอะแล้วก็ลงเองเจ็บเอง จริง ๆ จะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือพังมาก่อนนะฮะ
เอาเหรอเคยพังด้วยระดับคุณหมอนี่เคยพังเหรอคะ
อ๋อ โอ้ยก็ไปซื้อคอนโดท่าพระเนี่ยแหละ
เดี๋ยวคุณหมอ
ไม่ได้พูดไม่ได้
คือ
ตอนนั้นเนี่ยซื้อราคา presale 3 ล้าน 1ตอนนี้เขาขายกัน2 ล้าน 4ปล่อยเช่ายิวเนี่ยต่ำเตี้ยเล่ดินมาก
<laughs>
2%ก็มีแต่เราเจ็บมาเยอะไงเราก็เริ่มค่อยๆเรียนรู้ว่าโอเคไอ้ยิวสำคัญนะทำเลสำคัญนะคุณจะเจอทรัพย์ที่ใช่และจังหวะที่ใช่จริงๆ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้
คมมากค่ะโอเควันนี้ขอบคุณคุณหมออาร์มมากนะคะสำหรับเทคนิคดีๆด้านการลงทุนอสังหาแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจหลักสูตรด้านการลงทุนอสังหาไปพบกันได้ที่สถาบันสอนอสังหาเอฟดาค่ะ
ครับผม ยินดีมากครับ